ไปเป็นข้อวัดและก็ปฏิบัติ เกี่ยวกับศีลาจารวัตรของชีวิต ทั้งบรรพชิตและก็ฆราวาส ศีลตัวเดียว ไม่เหมือนกัน ศีลตัวเดียวแต่ไม่เหมือนกัน ที่ไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับข้อวัดปฏิบัติของแต่ละคน ศีลปุถุชนศีลของกัลยาณชน ศีลของพระอริยชน ขึ้นอยู่กับข้อวัดปฏิบัติของแต่ละคน ศีลตัวเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกัน ที่ไม่เหมือนกันก็เพราะว่าการปฏิบัติกันงดเว้นไม่เหมือนกัน ใจเหมือนกันก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติ สามารถลดละได้ที่มันเป็นศัตรูของศีล วันนี้เราก็ได้รับ ธรรมะ จากพระเดชหลวงปู่แล้วก็ให้เราได้น้อมไปปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือเราระลึกถึงในศีลของตนเอง จะเป็นศีลานุสติก็ตาม แม้แต่ศีล สามประการก็ตาม คือศีลสามประการหมายถึงเราสังวรในกายวาจาใจของเราก็เป็นศีล แม้เราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นศีลเหมือนกัน แต่ว่าตามีศีลหูมีศีล จมูกมีศีล แม้แต่ลิ้นแล้วก็มีศีลกายมีศีลจิตมีศีล มีศีลก็ต่อเมื่อเรามีการสังวรระวัง ไม่ให้โทสะเกิดขึ้นไม่ให้บาปเกิดขึ้น เราสามารถสังวรระวังปิดกั้น บุคคลเหล่านี้ นรกไม่ค่อยเปิดรับ มันก็คุกตารางเขาก็ไม่ค่อยเปิดรับคนดีนะ เขาเปิดรับแต่คนผิดศีล นรกก็เหมือนกัน นรกที่เปิดรับก็ต่อเมื่อบุคคลที่ผิดศีล แต่ว่าคนมีบุญจะไม่ค่อยเปิดรับ ก็จะปิดไว้ ให้เราเข้าใจตามนั้นว่าบุญกับบาปต่างกันอย่างไร นรกนี่เปิดรับคน คนบาป แต่ว่าไม่เปิดรับคนบุญ ให้ก็ให้เราได้เข้าใจแยกแยะกุศลอกุศลออกมา ให้มันชัดเจนคนมีศีลกับคนมีศีลเป็นยังไงบ้างนะ ท่านก็ไปฝากไว้ท่านสิ่งที่จะต้องแจ้งในวันนี้ว่าวันพรุ่งนี้ คณะพระคุณเจ้าที่มาในวันนี้ เราจะไปทำวัดตรงไหน พรุ่งนี้เอาตรงนี้หรือว่าเอาตรงไหน เพราะว่า รุ่นที่หนึ่งของท่านพระครูสุตตะปัญญาภิรักษ์ ก็จะทำวัดเช้าที่ธรรมธารา ส่วนคณะของเราเนี่ยจะเอาตรงไหนอาการยภูมิหรือจะเอาตรงนี้ หรือจะเอาพุทธาวาสร่วมกัน นี่คือคำถาม เดี๋ยวจะเอากับท่านมหานันท์ เอาตรงไหนดี ฮะ พระพุทธวาสพระคุณเจ้าจะปกติก็ทำวัดที่นั่น ตอนเช้า แต่ถ้าไปทำวัดร่วมกันก็พระคุณเจ้าเรา พอทำวัดเสร็จเราก็พระคุณเจ้าอยู่นาหลวงก็แยกย้ายกัน ส่วนพระคุณเจ้าที่มาอบรมญาติโยมที่มาอบรม ก็ให้ได้ทำหน้าที่ของท่าน ก็ตกลงเอาเอาที่ศาลาพุทธวาสตอนตอนเช้าเนาะ นี่ก็คือเรื่องแจ้งเรื่องหนึ่งแล้วก็เวลา สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เป็นวันพระนะเป็นวันพระเป็นวันดับ จากนั้นก็ตอนเที่ยงตามปกติจะลงพระปฏิโมกข์ แต่วันพรุ่งนี้ไม่ได้ลงปฏิโมกข์ตอนเที่ยง ฉะนั้นกลุ่มที่กลุ่มท่านพระอาจารย์มหาวิเชียรนั้นพรุ่งนี้ ก็จะไปทำไปฟังธรรมโอวาทเวลา สิบสองนาฬิกาที่ถ้ำพุทโธนะวันพรุ่งนี้ ก็ให้เราได้ได้รับทราบไว้ ท่านผู้ที่พระคุณเจ้าที่อยู่วัดเรา ญาติโยมที่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ ไม่ได้ อยู่ในกลุ่มแต่ว่าอยู่ในกลุ่มของวัดนาหลวงนี่แต่ว่าที่เราจัดกลุ่มไว้แล้วปกติหลวงปู่ท่านจะไม่ให้ไป ตอนเที่ยงให้แต่พระคุณเจ้าที่มาอบรมไป กับญาติโยมที่มาอบรมไป ให้เรารับทราบตามนั้น ที่ท่านอ่านไปนะ มันก็จะเกิดความสงสัยขึ้นมา ไม่งดเว้น <laughs> ไม่ยกเว้น ให้ไปร่วมไม่ให้ไม่ยกเว้นนะ ก็คือเมื่อเช้านี้ท่านอยากแจ้งไว้แล้วนะ ก็เลยมาแก้ข่าวนิดนึงแต่บางคนก็อยากไปฟังอยู่แหละนะ ก็อยากไปฟังหลวงปู่เทศเหมือนกันบางท่าน นะ ไปก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไปก็ไปแต่อย่าไปก่อกวนคนที่ท่านอบรมก็แล้วกัน นี่ก็คือเรื่องนี้ ส่วนตอนเย็นนี่เราจะไปทำวัดร่วมกัน ที่หน้าปางพระปรินิพพานลานปรินิพพาน ฟังธรรมเสร็จทำวัดแล้วก็ฟังธรรมฟังธรรมเสร็จ แล้วก็จะได้ลงพระปฏิโมกข์ กลุ่มของวัดป่าของสมบูรณ์นะก็จะสรุปงานในวันพรุ่งนี้ตอนเย็น ตื่นเช้ามาก็ปิด เดินทางกลับวัดได้ของดีแล้วเดินทางกลับวัด ตามปกติแล้ว ผึ้งบินเข้าป่านี่ เขาจะได้มาสองอย่างเท่านั้นเอง หนึ่งคือได้น้ำหวาน สองได้เกสรติดขาติดปีกมา ก็จะได้สองอย่าง พระคุณเจ้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมก็จะได้สองอย่างเหมือนกัน หนึ่งก็ได้ธรรมสองก็ได้วินัยกับบาตร ได้ธรรมกับศีลกับบาตร ก็ได้สองอย่างเหมือนกัน นะ นี่ก็คือสิ่งที่แจ้งไว้ฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะไม่ได้ร่วมจะไม่ได้อยู่กินร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ตอนเช้า พอจะเดินทางไปปิดเดินทางไปเปิดการอบรมที่วัดนิโรธพิมพาราม เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเปิดอบรมประจำเดือนของวัดนิโรธพิมพาราม อาจารย์เลิกจากนี้ไปก็จะได้เดินทางไปที่นิโรธ เดินตอนกลางคืน แล้วก็จะเปิดแล้วจะกลับมา นี่ก็ให้พระคุณเจ้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นมหาเถระก็นำทีมก็แล้วกัน วันพรุ่งนี้เช้านะ ส่วนตอนเย็นก็ฟังธรรมเสร็จเรียบร้อยลงปฏิโมกข์เสร็จ ก็จะไปพักวัดนิโรธตื่นเช้ามาก็จะเดินทางไปกรุงเทพ คุณหมอนัดตรวจวันพรุ่งวันที่ยี่สิบเจ็ด อันนั้นก็คือภาระต่างๆที่มันมี ก็แจ้งให้กับพระคุณเจ้าไว้ก็อาจจะ สงสัยไปไหนมาไหน ไม่ทราบว่าไปยังไงมายังไงก็เลยแจ้งพระคุณเจ้าแล้วก็ญาติโยมรับทราบไว้ ถ้า มาทันก็ไม่เป็นไรถ้ามาไม่ทัน ก็ให้พระเถระเรานำ มาไป ในกิจกรรมต่างๆอาจารย์วันนี้ก็คงมีเรื่องแจ้งในที่ประชุมเพื่อทราบก็จากนี้ไปก็คงจะแยกย้ายกันสำหรับพระเจ้าที่อบรมเปิดโครงการในวันนี้ เข้าห้องน้ำแล้วก็มาร่วมกันปฏิบัติก็มอบภาระหน้าที่ให้พระเสขายาจารย์ต่อไปก็นิมนต์ ครับนิมนต์พระพุทธเจ้าที่เข้ากรรมฐานแล้วก็นาหลวงลุกก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็จะได้เข้าห้องน้ำแล้วก็จะได้ มาปฏิบัติธรรมต่อสักเล็กน้อยนะครับนิมนต์ลุกนะครับ ขาดเดินอะไรก็แจ้ง นะครับที่มาปฏิบัติมีหลายวัด ครับนิมนต์ลุกนะ คือลุกซาด้วย เออ คณะบัญชีเราก็ลุกนะอยู่ปกตินะให้มันปกตินะ อาจจะเริญพรลุกนะข้างหลังบัญชีนะ เอาไว้แต่พระพุทธเจ้าที่มาวันนี้ เอาสักเล็กน้อยก็พอแยกกันพักผ่อนนะตอนนี้ก็ได้ หนึ่งทุ่มกับสามสิบนาที ฟังธรรมะเต็มที่ ครับนิมนต์นะครับพระเสขายาจารย์